ราคาวัววันนี้ต้องวิถีพาไป สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องวิถีพาไปทุกท่านนะครับมื้อนี้ทางช่องกะ ได้พาพี่น้องนะครับ เข้ามาสำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ ตลาดนี้เปิดทุกๆวันจันทร์และก็วันศุกร์ด้วยครับ ขึ้นชื่อเรื่องของเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของภาคอีสานครับ เอามาพี่น้องชม แม่ลูกเล่ครับ แม่ลูกลูกแม่ จะเข้าแล้วครับเดี๋ยวเบิ้งลูกกันไปไล่ลูกมาอยู่ นะครับ ลูกอยู่ทั้งหมดครับ แม่ลูกลูกแม่พี่น้องชาโรเล่ครับ นี่ลูกมาแล้ว ผู้ใดนำหางัวเล่ครับนี่อย่าพลาดเด้อครับเด้อห้องเท่าไหร่ครับ 45,000 บาท แม่ลูกลูกแม่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับผม นี่ลักษณะของงัวชาโรเล่ครับพี่น้อง ช่วงบนสีเงา ครับหลังตรง นี่ครับ ลูกยังหน่อยๆนะครับนี่ นี่แม่หันหน้ามาแล้ว แม่ลูกลูกแม่ครับ 45,000 บาทต่อรองได้ครับ ชาโรเล่ ครับผม นี่เครื่องแม่ ครับเชื่องเชื่องพี่น้อง ครับ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งทั้งข้าง คุณแม่ส่งลูก ตรงไหนครับ โอ้น่ะ
สวย
ลูกสวยครับพี่น้อง เชื่องเชื่องเด้อนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ชาโรเล่ครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ
096
096
648
648
7956 ครับ
7956ครับผมมาจากทางไหนครับ
อยู่ศรีเกษครับ
ศรีเกษนี่เนาะครับเนาะเอามากระทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ชาโลเล่ครับ 45,000 บาท
ราคาย่อมเยาครับ
อันนี้ครับ
ราคาย่อมเยาเลย
ราคาย่อมเยาพี่น้องต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ใหญ่ใส่ใหญ่
ครับ ครับผม ชาโลเล่ครับเอ้ยเรียบร้อยครับผม ครับขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับ
ผ้าหมุนเข้ามาข้างในครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้สีแนนก็ถ่ายสนามอยู่ ครับผม บรรยากาศกะบ่ฮ้อนปานใดดอกครับ แต่ว่าขี้ฝุ่นมันหลายเลย งัวหลายมื้อนี้หลายกว่าวันจันทร์ครับ
มันก็ห้อง20,000 20,000เติมอยู่เลย
เท่าไหร่นี่พ่อ
32,000 บาท
32,000บ่ครับ 32,000 บาทนะครับ
แม่กับตัวแม่ลูกมันจะตัวผู้
ครับแม่ลูกลูกผู้พี่น้อง 32,000 บาทต่อรองได้เนาะพ่อ
ได้กึบเกิบวันฮอดบ่ายสามคนละ
ครับผม <laughs> แม่ลูกลูกผู้พี่น้องลูกสีงามมีดีครับนะครับ ลูกนะลูกลูกนะบักละ โชว์นะโชว์แน่ลูกโชว์กล้องนะ นี่ครับ พอตัวไหนครับเนี่ย
โอ้ยพอผสมพอพันหนึ่ง ยอดบัวงามเอียงมันเปื่อยละ
ครับผมผสมโตบ่พ่อ
บัวงามสมโต
ครับแต่ผ้าบางหนาลูกกัน แม่ลูกลูกผู้ครับ โอ้สีเป็นงาม หนังหนาดีพี่น้อง นี่ครับ รอๆเลย โอ้ยหนาถอดแม่มาเลยพี่น้อง 32,000 บาทครับผมต่อรองได้เบิ้งแม่ทรงลูกครับ
ใครแน่สุดโตอยู่
ครับผม เบิ้งถ่ายก่อน ครับ อารมณ์เมื่อก่อน ครับมีโคมเดียวเนี่ยบ่พ่อ ครับฝากเบอร์โทรไปนะครับ ครับ 061
223
223
7091
7091ครับผมมาแต่ไสครับพ่อ อุทุมพรเฮานี่เนาะเอา ครับบ้านหัวสร้างแม่ลูกลูกผู้พี่น้อง 32,000 บาทมัดมักหลายกะต่อรองได้ทักทายมาหาคุณพ่อได้เด้อครับเด้อ ครับผม ครับขอบคุณหลายครับ <laughs> หมุนมาพี่ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
35,000ครับ
35,000บ่ครับนี่แม่ลูกลูกผู้พี่น้อง ลูกซี่ไหว้ครับ 35,000บ่ครับ ครับแม่ลูกลูกผู้พี่น้อง
ลูกผู้
ครับลูกซี่ไหว้นี่ครับ
นี่ละ
ครับ ลูกสามน้ำตัวนี่ครับผม ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
รู้อยู่ดอกจัง500พัน
ครับรู้จัก500 1,000ก็ได้พี่น้อง แม่ลูกลูกผู้ครับเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายแม่ก่อนครับ
เขาซื้อ48,000แต่
ครับ โครงสร้างใหญ่ดีว่าสั่นลูกซี่ไหว้พี่น้อง นี่ครับหน้าแม่ เดี๋ยวพาเบิ้งถ่ายแม่
เดี๋ยวมันออกไปสวยผมก็สวยไปสวย
นี่ครับ
โทรเลย
ช่วงนี้
โทรมีบ่
ครับผมฝากเบอร์โทรไปนะครับ
084
084
536
536
5817
5817
ภายใน10 นาทีนี่
โทรภายใน10 นาทีนี่ครับต่อรองลงได้อีกนะครับเนาะ35,000พี่น้องแม่ลูกลูกซี่ว่ายลูกผูครับ หาบ่ได้ละเด้อครับนี่โค้งสร้างใหญ่ๆนี่ครับ งัวน้ำท่วมมาสั่น <laughs> เอาคุยหลายครับ <laughs> อ่ะต่อเข้า หมุนเข้ามาทั้งช่วงหน้าสนามนะครับ ช่วงนี้แน่นครับ เบิ่งว่าต่อเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูกป่ะครับเนี่ย
ครับ
ครับ ห้องเท่าไหร่พ่อ
ผมว่าจะเอา35ละให้
35,000ครับพี่น้อง35,000 บาทแม่ลูกลูกผูเนาะพ่อ
ครับผม
ครับผมต่อรองได้อยู่เนาะครับ
ครับครับ
ห้องไว้ครับ35,000 บาท
ครับ
นี่เด้อลูกภูครับนี่
33,000 บาทบอก
เมื่อวานห้องเท่าไหร่ครับ
ห้อง35,000
35,000 บาทครับผมต่อรองลงได้อีกเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่1,000ครับ
ได้อีก1,000พี่น้องอ้าวนี่นี่นี่
โอเคเลย
ฟ้าวเลยเด้อนี่เด้อ
คือว่างัวเลี้ยงเจ้าของเองครับ
ครับงัวเลี้ยงเองพี่น้อง
ครับคันไม่ซื้อมามันจะบ่ได้เลย
ครับครับครับนี่คุณพ่อเราเลี้ยงเองเลยครับพี่น้องก็เลยต่อรองลงได้อีก
หาผมได้อยู่บึงบูร
ครับ อำเภอบึงบูรครับพี่น้อง
บึงบูร
ครับ
อยู่หน้าเทศบาลประตูสอง
เทศบาลตำบลหยังครับ
บึงบูร
ตำบลบึงบูรในตัวอำเภอเลยบ่พ่อ
อยู่
ครับ
อำเภอ
ครับผม
มีปัญหาไปหาผมได้
ได้ครับนี่ครับ35,000 บาทแม่ลูกลูกผู้ต่อรองลงได้อีกเด้อครับเด้อเดี๋ยวอันคุณพ่อเพิ่นแจ้งมาแล้วว่าเป็นงัวที่เลี้ยงเองครับพี่น้องมันก็เลยราคาก็เลยกำหนดเองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ นี่ครับ
ลดได้นิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อยครับมีโคมเดียวนี่บ่พ่อ
เออมีคมเดียว
ครับ
ว่าเจ้าของเอง
ครับงัวเจ้าของเองเนาะพี่น้องเด้อจากอำเภอบึงบูรครับฝากเบอร์โทรไปแน่ครับ
เบอร์โทรผมบ่ได้เอามานำ
โอ้แล้วคุณพ่อซื้อหยังครับ
ชื่อตุ้ย
พ่อตุ้ยบ่ครับเอาเพื่อพี่น้องสนใจเพื่อพ่อตุ้ยบึงบูรในเขตเทศบาลเนาะพ่อเนาะครับไปถามหาได้เลย
เออ
แม่ลูกลูกผู้ครับพี่น้องฝากเด้อครับเด้อผู้ใดได้ยินแล้วผู้ใดเบิ่งแล้วฝากมาจับจองเลยครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
น้อยไปเปล่า
ลูกก็ลูกหันเนี่ย
ห้องเท่าไหร่พ่อ โอ้โห
ของ40,000
40,000บ่ครับ
เออ
แม่ลูกลูกผู้เนาะครับเนาะ40,000ต่อรองได้เนาะครับ
ต่อรองได้
ครับผม แม่ลูกลูกผู้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งสัดส่วนอีหลีก่อน นี่ครับ นี่กำลังดูดนมแม่เลยนี่40,000 บาทครับผมต่อรองได้ สีนวลๆครับ ช่วงยาวโครงสร้างดีพี่น้อง ครับ แข้งขาก็โอเคครับผม นมดี บ่มีตำหนิเนาะครับ <laughs> เบิ่งถ่ายแม่ แม่ถ่ายอมครับ นี่ครับ นมดี ถ่ายอมนิดๆ เออ ถ่ายอมดำอยู่หน่อยหนึ่งครับ ครับผม แม่ลูกลูกผู้40,000 บาทพี่น้อง ได้เบิ่งลูก เบิ่งลูกนี่ลูกงามๆครับ ครับ ครับ พอมีเบอร์โทรบ่ครับ
บ่
ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อยู่หน้าสนามครับ 40,000 บาทครับผม ครับ ให้ชมราคากันครับ ของสนามส้มป่อย ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดมีงัวทรงนี่สิได้เทียบราคาได้นำพี่น้อง
นี่ได้เมื่อกี้นี่ยืน
ชมบรรยากาศไปนำเด้อครับเด้อ
8083 นะครับเด้อ เจ้าของรถ 8083 ที่เกต 778 อำนาจเจริญ อยู่ในโรงแรมสองคันนี้นะครับ เอาไปรับไปมันเด้อ อย่างน้อย เอาไปรถไปให้ก็ได้ไปนะครับ
ห้องเท่าไหร่ครับพ่อ
นั่นเลยของเพิ่น 27,000เพิ่นว่า
ของผู้ใดครับ นี่บอกครับพ่อ
27,000แล้วอ่ะ
โคมนึงนี่บอกครับ27,000บอกครับ นี่พี่น้อง
มันจักเดือนแม่มัน
2 เดือนมา2 เดือน
2 เดือน
เออ2 เดือนกว่า
<laughs> โอ้
มัน2 เดือน
เดี๋ยวนะครับ <laughs> 27,000ครับ นี่ครับแม่ลูก27,000พี่น้อง
คือได้ถ่ายโทรศัพท์เนาะ
อันนี้ครับ
คือได้ถ่ายโทรศัพท์
มัน
ถ่ายไปให้คนเบิ่งบ่หรือจะได
ถ่ายลงช่องครับผม มันรับเสียงได้พอได้อยู่ครับผม เริ่มเอาอันไอ้ขาอันตั้งมันมานำครับผมแต่ว่าเสียงเขาอยู่ครับผมเคยลองมึงแล้ว ครับผมช่องวิถีพาไปครับ
ว่าแต่ถ่ายส่งให้แม่บ้านเบิ่งอยู่บ้าน
ครับ <laughs>
แต่ก็เห็นขาเฮ็ดเอาจังซี่นะ
ครับ ครับผม <laughs> อันนี้ครับพี่น้อง27,000 บาทเด้อครับเด้อมีโคมเดียวนี่บ่พ่อโคมเดียวนี่บ่ครับ ครับ กำลังเจรจาต่อรองกันพี่น้องเอาชมราคางัวไปพังๆนะครับเด้อ อันนี้ขอบสนามครับ ออกมาช่วงขอบแล้วอันนี้มีเลแล้วบัดนี้ ห้องเท่าไหร่ครับพ่อ
ห้อง31ครับ
30เท่าไหร่ครับผม
31
31ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ครับ โอ้ยฝุ่น โอ้เม็ดสีเพิ่นงามครับพี่น้องแดงงามครับ จักเดือนแล้วครับเนี่ย ปีกว่าแล้วเนาะพี่น้องนี่ครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีครับนี่เครื่องดำหางดีครับนี่ โอ้งามงามงาม อยากตื่นสนาม มาเธอแรกป่ะครับเนี่ยคือเป็นตื่น ครับครับครับ <laughs> เดี๋ยวระวังก่อน ครับผม31,000 บาทครับพี่น้อง ครับ <laughs> เอา นี่เด้องัวสาวพี่น้อง 31,000 บาทต่อรองได้นะครับ มาจากทางไหนครับคุณพ่อ อุทุมพรนะครับเนาะฝากเบอร์โทรไปนะครับ
062
เดี๋ยวผมเบิ่งถ่ายก่อน062ครับ
196
196
5040
5040ต่อรองได้เนาะครับ ครับเอามักกะทักทายมาได้เด้อพี่น้องเด้องัวสาวครับอุทุมพรพิสัย 31,000 บาทแดงแดงงามๆแดงหนาขาใหญ่โค้งสร้างดีครับพี่น้อง ครับ ครับครบเครื่องครับผม ขอบคุณหลายครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับสำหรับการสำรวจ ราคางัวนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อยครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษประจำเช้ามื้อนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ อยู่สนามงัว ต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ทางช่องก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับตอนนี้ครับทางช่องก็ได้พาพี่น้องเข้ามาชมราคางัวนะครับที่สนามส้มป่อยน้อยนะครับภายในบริเวณด้านในนี่ครับเริ่มที่โตแรกเลยครับผมแม่แยกลูกครับห้องเท่าไหร่ครับพ่อ
45
45ครับ 45,000 บาทต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ต่อรองได้
ครับผม 45,000 บาทครับ
ต่อได้ต่อรองได้ต่อรองได้
นี่ครับ แม่แยกลูกครับพี่น้อง 45,000 บาทต่อรองได้ ราคาเบิ่งเครื่อง โอ้โหนะครับ
แยกลูกนมยังไข่เสืออยู่นี่
ครับ ถ่ายสูง 1.51 บวกครับ
อาจะมา
1.51 ครับ ครับ ใกล้เคียงเอาผ้าเบื้องหน้าพี่น้อง 1.51 ครับ 45,000 บาทแม่แยกลูก
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้ครับผม
บอกบ้านเขาได้ตะเลิน
ครับ
แต่เพิ่นตะทายเราบอกบ้านเด้อ
เอา มาจากทางไหนครับพ่อ
นะ
มาจากบ้านไหนครับ
พ่อสีครับพ่อสี
โพสีสีเกตเท่านี้เนาะ
ครับครับครับ
ครับ ผู้ใดมักเด้อทักทายคุณพ่อมาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
06 5
065
01
01
66
66
959
959ครับผมคุณพ่อซื้อหยังครับ
ซื้อเลินครับ
ครับ จากโพธิ์ศรีศรีสะเกษครับพี่น้องมักกระทักทายคุณพ่อมาเด้อ
โทรเลยโทรไปรับ
แม่แยกลูก
แยกลูก
ครับต่อรองได้ครับผม
ต่อเลยต่อได้
45,000 บาทครับผมครับ ขอบคุณครับวิถีพาไปครับ ครับผม
เลี้ยงอันนี้ห้ามถือให้ในแห้งร้อยเท่าไหร่120หัวอาหาร ยาเขาเจ้าจะแก้ว
เศร้าหาเศร้าหา